มาแล้ว
ใส่หลังเล่าเนี่ย
โอ้นั่นนี่นั่นนี่นั่นนี่โอ้ย
เจ้าภาพไปยังบ่แต่งปานนั้นติ
เอาเชิญเชิญครับเชิญมา
คนดวงช่วยยังออกจากคนดวงดีเนี่ย
กระสูตรเก่านั่นเราไม่ได้ตัดไม่อยู่
เราได้แล้วนะครับผู้โชคดีทั้งสามท่านนะครับได้รับทองคำมูลค่า
อีเขียวเอางานดูแล้ว
ห้าพันบาทจากเครื่องดื่ม
ต้องตัดไหม
เอ็ม ร้อยห้าสิบ ซึ่งเจ๊ปุ๊กประกาศ
ต้องตัดเป็น
เพิ่นเป็น
ไปแล้วนะครับ
ลูกไม้ลูกไม้เนี่ย
เพิ่นเป็นไข้ผู้เดียวติ
เราจะแจกเฉพาะกลุ่มบุคคลที่อยู่ในภายใน
เป็นไข้แต่อ้าย
คน
เนี่ย
งาน
ใส่หลาย
แอนบ่ได้
นะครับ
มันเวลา
เป็นไข้
ผัวรับแทนเมียบ่ได้เมียรับแทนผัวบ่ได้แม่กับลูกรับแทนกันบ่ได้
คอลเลกชัน คอน คอลเลกชันใหม่ก็บ่บ่ตัดติ
อย่าลืมพี่น้องมีคอนเสิร์ตหมอลำใจเกินร้อยอยู่ใส
ครับ
ขนฝาเอ็มร้อยไปแต่บ้านเลยเพราะว่าเอ็มร้อยห้าสิบแจกทองทุกงานหมอลำ
สายเดียว เสื้อสายเดียวเลย ลูกแม่คนตัดหลายแล้วเสื้อสายเดียว
ครับ
เพราะว่าสิเป็นคณะหมอลำใจเกินร้อยระเบียบวาทศิลป์ปฐมบันเทิงศิลป์และก็อีสานนครศิลป์
หรือว่าจะใส่จงกระเบนนั่น คอกระเช่าตุ๊กตากุมารทองกันบอก
แมน
นะคะขนฝาไปแต่บ้านก็ได้
นะครับ ฝากพี่น้องไว้น้ำแน่นะครับสำหรับเครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบนะครับฝาอยู่ในกระปุกนี่เขาไม่ได้
เที่ยวตุกตะข่อย
เป็นหยัง
ถิ่มเด้พี่น้องครับเขาไม่ได้ถิ่มนะครับเราจะส่งส่งจับรางวัลที่
เราว่าเราปั่นเป็นไข้เท่านี้เราปวดหัวเราบ่เคยปวดหัวแล้วว่ะ
แต่ลำพังบ่เป็นไข้กันย้ออยู่
กรุงเทพมหานครนะครับพี่น้องอาจจะได้รับรางวัลรุ่นโชคอีก
เออ
เป็นไข้ไปอีกบาดนี้
ต่อไปพี่น้องครับ
เออ
เออ
เกิดที่ยังปัญหายังแย่
งอแงตีฮันนี่
ฮะ
นี่ในในครั้งครับในครั้ง
ในครั้งในครั้งคนในครั้งรักเนี่ย
พี่โทรเอิ้นหมอมาฉีดยา
อืม
อยู่โรงแรม
ไอ้บอยข้างรัก
ถูกต้องแล้วครับผม
ฉีดสองเข็มมื้อเช้านี่
อ่ะ อ่าได้แล้วครับผม
อ่า
พอชิงหอนบ่ครับ
ครับ
ใคร
โอ้
อันนี้เนี่ยบ่บ่ต้องเอาดอกให้หนูจ้ะ
ตัวมีพี่น้องอยู่เชียงคานอยู่อะ
ขอกราบเรียนเชิญนะครับตัวแทนจำหน่ายเครื่องดื่ม
คานเด้ ก็เลยได้ไปฉีด
เอ็ม ร้อยห้าสิบนะครับจากร้านหนุ่มปากคาดครับจังหวัดบึงกาฬคุณสุรศักดิ์รัตน
ดูแลกันไป
เมธาโกศลนะครับหรือว่าเฮียหนุ่มนะครับแล้วก็กราบเรียนเชิญคุณรัศนี
ไข้อันนี้ล่ะไข้อันหมู่เจ้าเป็นนี่ล่ะ
เออ
เออ
มันติดกันง่ายคือหยังนี่
รัตน เมธาโกศลนะครับหรือว่าเจ๊นกนะครับเป็นผู้มอบรางวัลให้กับผู้โชคดีทั้งสามท่านนะครับพี่น้องครับฝากพี่น้องไปน้ำแน่นะ
อ่า
ยังแดดน่ะบัดนี้
ครับไปเบิ้งหมอลำซีวงซีคณะน้อยแจกกี้นะครับไม่ว่าจะเป็นประถมบันเทิงศิลป์ระเบียบวาทศิลป์อีสานนครศิลป์หมอลำใจเกินร้อยพี่น้อง
แต่ว่าเสื้อตัวนี้ปวดคิงแห้งแท้เด้ อันเสื้อใครตัวนี้ มันปวดคิง
ลูกสาวอ่ะ
ขนฝาเอ็มลอยไปตะบานก็ได้
ปล่อยผมบ่ได้ได้ลูกสาวห่าวเลยลูกสาวบ่ได้
นี่แหละคนมาคนดวงดีไปฉี่กับพ่อเห็น
น่ะ
ห่วงผมแม่เลยเด้อ
คนดวงช่วยไปเก็บเห็ดเหยียบฉี่เสย
ลูกสาวถอดสุดน่ะ
ฉี่พูดอ่ะ
ฉี่ผู้ดวงดีแล้วคนฉี่ไว้แท้
มือนึงมัน
เอาประกาศให้ข้าเจ้าได้
ตีนตุ๊กแก
นั่นอย่างอีก
ไปว่าเจ๊
ตีนตุ๊กแกมันก่อ
ห่าวโพดมันก็จับผมขึ้นแน่จักหน่อย
รถทะเบียนกอไก่กอไก่หนึ่งเก้าหกแปดเลื่อนรถให้หน่อยกอไก่กอไก่หนึ่งเก้าหกแปด
เออ
เห็นอยู่ในไลฟ์สด
เลื่อนรถ
ฟังมันซื้อมันก็แบบว่า
อยู่เด้
ครับ
นั่งดึงเอาเลยไหม
บาดนี้มือล่าสุดไปเบิ่งเด้ออยู่ในไลฟ์สด
นะครับนี่คือผู้ให้การ
อ่า
มันดึงบ่ออกเห็นไหม
สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ
อ่า
มันข่อยก็เปิดออกทางนี้มันดึงมันดึงอยู่จังซี่มันดึงผม
สำหรับหมอลำนะครับร่วมสืบสานศิลปะวัฒนธรรมหมอลำหมอแคนไปกับหมอลำใจเกินร้อยในฤดูกาลปีที่แปดฝากพี่น้องไว้น้ำแน่
มันบ่อนมันเป็นดินอันนี้บ่ล่ะมันก็ของผมเฮาอ่ะ แนวเขามาเฮ็ดแล้วบัดนี้
อ่า
พี่น้องครับเครื่องดื่มในวันห้าสิบลง
เขาใส่แฮพีดบ่ล่ะ
อ่า
ธนาคารแจกกองตุ๊กหมอลำกับคือไฟหมอลำ
วันนี้ลูกสาวก็สิทำเวลาตีก็ดึงเหล้าไปเลย
สิบบาทพี่น้องครับแจ็คกี้ตรงนี้ออกไปถ่ายรูปใช่ไหมได้ไป
เออ สอกก็บ่ค่อยได้นอนเพราะว่าดูแลคนป่วย
นะครับ
เรียบร้อยแล้ว
ไปโทษเขาก็บ่ได้
เออ
ครับขอบพระคุณ
คุณครับ
ก็เลยว่าเออเดี๋ยวสิลวกให้ดอก
ครับผม ดีใจกับผู้โชคดีนะฮะพี่น้องไปเบิ้งหมอลำใจกันลอยอยู่บอลใดก็ตามแต่ติดตามคิวงานทางเพจ
ค่ะ
หอบฟ้าเอ็มร้อยห้าสิบไปจากบ้านแล้วก็นั่งแบบว่าต้องกระพริบตาเลย
ค่ะ
นะครับสิครับ
วันนี้ตอนนี้ขนฟ้าไปกันเลยเมื่อวันที่สิบสี่เฮาอยู่บ้านโน้นวังเยี่ยม
ทำไมมันเป็นรูอ่ะ
โอ้ครับ
โน้นวังเยี่ยม
คันแม่นบอยสิงห์ชัยออกมาเนี่ยหมายถึงว่าช่วง
เพราะว่าแบบมัน ได้
พร้อมแล้วครับ
นั้นสิมีการจับ
การล่อแจก
พร้อมแล้ว
เอ็มร้อยห้าสิบ
ก็
ค่ะ
นะพี่น้องก็จะไปใส่
เป็นอย่างอ่ะ
ยก
เขียนซื้อไปหลายๆคนก็ได้เพราะว่ากันซ้ำกัน
ป้า
เย็นจะจ้อยอยู่
เพิ่นก็ใส่ผู้อื่นเนาะอันนี้คือกติกา
นางก็ต้องส่งชุดมาให้ฉัน
เลือด
ของเครื่องดื่ม
เมื่อวาน
แลนบ่
เอ็มร้อยห้าสิบ
แต่นางก็ไม่ส่ง
บ่เป็นกติกาของหมอลำเด้ออันนี้เขาทำตาม
บ่ปานใด บ่แล่น
แม่แดง
หน้าที่ นะครับเอาพี่น้องครับเส้นทางของหมอลำใจเกิน
นี่แม่ เลือดมันแลนบ่
ไปแบบกระยาน
ร้อยบอยสิงห์ชัยแปดปี
เออ
แอนว่าแอนจะถ่ายโปรไฟล์ใหม่
เป็นลูกหลานพี่น้องบึงกาฬ ครับมาฝากผลงานใหม่แล้วก็มีงานอย่างต่อเนื่องมากหลายๆปีเมื่อนี้ก็มากคือเก่าแปดปีก็ยังถือว่าเจ้าของเป็นน้องใหม่อยู่
ครับ
ครับขอเป็นโลกในบ้านเป็นป่าในสวนของพี่ของน้องการแสดงเมื่อนี้บอลใดผิดพลาดขอกราบประทานอภัยบอกได้ดีให้พี่น้องยอมตื่ม
ฉันยังว่าเหลือเธอแลนบ่ ใช่ไหมยก ยกแทฮัดแขนเยอะจวง
และช่วงต่อจากนี้ไปนะครับ ศิลปินที่พี่น้องรอคอย พร้อมที่จะมอบความสุขให้กับทุกท่านแล้วนะครับ เสียงปรบมือต้อนรับ ศิลปินหมอลำสาวจากเมืองขอนแก่น คุณแอนอรดีครับ
อ่าขึ้นห้านจ้า ปีนี้ได้เป็นคุณ ปีก่อนได้เป็นน้อง ปีนี้ได้เป็นคุณ อ้าว ขึ้นห้านช่ำๆค่ะ